มั่นใจไหมคะว่าที่พูดไป
อย่าอย่าอย่าดันผม
ผมก็เล่ามามาเล่าให้ฟังว่า บางเรื่องเนี่ยสมัยนั้นผมจำได้ผมไปออกรายการโหนกระแส นะครับเถียงกันอัดกับอัจฉริยะผมบอกคดีหวยสามสิบล้านไปเอาผิดเขาไม่ได้มันต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวน นะครับมันจะไปเข้าศาลอาญาได้ไงทุกอย่างก็เป็นอย่างนั้นและคดีผู้กำกับโจ้ก็เหมือนกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้บอกโอ้ยตำรวจออกกองไม้จงไม้จับไม่ได้หรอก มันต้องมาที่ศาลอาญาทุจริตคดีครูปรีชาตอนนั้นไปบุกถึงโรงเรียนผู้ผู้กำกับไอ้ผู้การมีการออกหมายเรียกขึ้นมาให้มามอบตัวผมบอกศาลอาญาได้ไงมันต้องมาออกศาลอาญาทุจริตเขาฟ้องกลับขึ้นมาแล้วยุ่งเลย นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะเป็นเรื่องคดีกฎหมายใหม่ๆซึ่งตำรวจไทยก็ไม่ได้ศึกษามาศึกษาทีหลังก็เริ่มมีการปรับแต่ก็ดีขึ้นแหละนะแต่คดีนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของ ผู้กำกับโจ้แหละนะครับผู้กำกับโจ้คงเป็นประเด็นร้อนๆนะนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับเรื่องของผู้กำกับโจ้ ปรากฏว่าเป็นประเด็นที่ร้อนกลับมาร้อนละอุอีกรอบหนึ่งจู่ๆคดีนี้เกิดพลิกขึ้นมาฮะการดำเนินการในเรื่องของการดำเนินคดีกลับกลาย ไปอีกรูปแบบหนึ่งจากเดิมที่ต้องมีการส่งศาลอาญาในการดำเนินคดีตามกฎหมายแต่กลับกลายเป็นการส่งศาลอาญาทุจริตหลายคนไม่เข้าใจงงตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้น
มาแล้วนะคะ ผู้กำกับโจ้คะ มั่นใจไหมคะว่าที่พูดไป
อย่าอย่าอย่าดันผม
อ้อย ไม่ทันแล้วค่ะ ทำไมผอมลงคะ อ๋อครับ ขอเช็คตรวจสอบหน้าหน่อยได้ไหมคะ ไม่ทันแล้วค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจได้มีการส่งเรื่องไปที่ปปชนะครับเพื่อทำการไต่สวนเรื่องนี้และมีการปปชได้มีการส่งคดีดังกล่าวย้อนมาให้ นะครับตำรวจกองตำรวจเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนในคดีผู้กำกับโจ้เพราะมีคดีฆ่าคนตายเกิดขึ้น นะครับในขณะที่เรื่องนี้ก็มีการส่งไปศาลอาญาทุจริตนะครับศาลคดีทุจริตนะฮะอนุญาตฝากขัง ผู้กำกับโจ้ปรากฏว่ายังคงไร้ญาติมาทำการประกันตัว นอนเรือนจำกลางคลองเปรมต่อไปนี่ที่อ้าง The Standard ตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาที่ศาลอาญาทุจริต ประพฤติมิชอบกลางพนักงานสอบสวนตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สี่หนึ่งศูนย์ทับสองห้าหกศูนย์ ได้ยื่นคำร้องฝากขังต่อ ครั้งที่สองฮะพันตำรวจเอก ทิติ ธรรมนะครับอุทธนผล นะครับอายุสามสิบเก้าปีหรือผู้กำกับโจ้นะพร้อมกับพวกนะทั้งหมดเลย นะครับกำหนดฝากขังว่าสิบสองวันจึงถอนกำหนดฝากขังผู้ต้องหาในวันที่เจ็ดกันยายน แต่เนื่องจากการสอบสวนของพยานอีกฝ่ายจำนวนยี่สิบปากรอการสอบประวัติ ต้องโทษของผู้ต้องหาจากกองประวัติอาชญากรนะครับ รอผลการตรวจสอบเปรียบ ดี เอ็น เอ ระหว่างผู้ต้องหาและผู้ต้องหาในที่เกิดเหตุรอนะครับผลการเปรียบเทียบลายนิ้วมือระหว่างนะครับผู้ต้องหาและผู้ตาย ในเหตุการณ์นะฮะที่เกิดขึ้น รอผลตรวจสอบ พิสูจน์คลิปวิดีโอในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จากกองพิสูจน์หลักฐานรอการไต่สวนในคดีชันสูตรพลิกศพนะครับประกอบสำนวน นะครับจึงขอให้ศาลอนุญาตให้ ฝากขังผู้ต้องหาไว้ระหว่างการสอบสวนต่อไปอีกมีกำหนดสิบสองวันนับตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบเก้ากันยายน เนื้อหาในคำร้องฝากขังนะครับครั้งนี้ระบุว่าผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นว่าผู้ต้องหาเป็นข้าราชการตำรวจ สังกัดสภ.นะครับ นครสวรรค์ ท้องที่เกิดเหตุนะครับมีการกระทำความผิดอาญามีพฤติกรรมร้ายแรงมีคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญเป็นที่สนใจของประชาชนจึงอนุมัติให้โอนสำนวนการสอบสวนดังกล่าวไปจะ จากสภ.นครสวรรค์ไปยังกองบังคับการตำรวจกองปราบปราม กรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พนักงานสอบสวนนะครับได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคหกนะครับ ขอการโอนฝากขังมายังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางและโอนนะครับ ตัวผู้ต้องหาจากเรือนจำกลางพิษณุโลกไปคุมขังบริเวณสอบสวนเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบหกได้อนุญาตแล้วขณะนี้ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวยังเรือนจำคลองเปรมกรุงเทพมหานคร ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูง นะครับเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีและยุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐานศาลอาญาทุจริตพิเคราะห์แล้วว่านะครับเนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น จึงอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาทั้งสองคน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับหลังหมดเวลาทำการศาลปรากฏไม่ปรากฏว่ามีญาติพี่น้องหรือทนายความของผู้ต้องหายื่นคำร้องนะขอปล่อยตัวแต่อย่างใด มาในเชิงงานสังเคราะห์เอาอันแรกเลยนะ คดีผู้กำกับโจ้เป็นคดีธรรมดาไหมผมเรียนหุ้นส่วนว่าหนึ่งไม่เป็นคดีธรรมดาในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนย้ำมาโดยตลอดไม่ใช่คดีธรรมดาไม่ใช่คดีปกติ นะครับ สอง นะครับคดีผู้กำกับโจ้เนี่ย มันจะต้องขึ้นศาลอาญาไหมผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดในเชิงงานสังเคราะห์ว่ายังไงก็ต้องกลับมาขึ้นศาลอาญาทุจริตและมันต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวน นะครับเพราะมันต้องผ่านปปชปปชก็ต้องยื่นอัยการนะครับตามกระบวนการแล้วก็เข้าสู่ศาลอาญาทุจริต บังเอิญฟลุกคดีนี้กลับมาที่ศาลอาญาทุจริต บางคนไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมคดีผู้กำกับโจ้ไปขึ้นศาลอาญาทุจริต ทำไมไม่ขึ้นศาลอาญาปกติ นะครับตำรวจไม่เป็นธรรมหรือเปล่า คือผมเรียนหุ้นส่วนนะตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาจำไม่ผิดนะเดือนนะ ตอนนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ได้มีการให้สัมภาษณ์และร้องขอว่าควรจะมีการตั้งศาลอาญาทุจริตขึ้นมาเมื่อก่อนคดีทุจริตเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง คราวนี้ ตั้งศาลอาญาทุจริตขึ้นมาศาลอาญาทุจริตจะมีภูมิภาคต่างๆนะทั่วประเทศนะครับเหมือนศาลทั่วไปเลยแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะ เหมือนศาลทั่วไปใช้กระบวนการไม่ใช่กล่าวหาเป็นเรื่องของการไต่สวนเหมือนหลักของสหรัฐอเมริกา นะครับตอนนั้นป๋าเปรมบอกนะก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็บอกว่าควรจะเป็นเรื่องของการไต่สวนไม่ต้องเป็นลักษณะของการกล่าวหา เมื่อก่อนคดีปกติปัจจุบันเนี่ยคดีปกติไม่ว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา เป็นเรื่องของการกล่าวหาแต่ศาลอาญาทุจริตเนี่ย ศาลจะทำการไต่สวนเองปปชจะเป็นผู้ต้องเป็นผู้รวบรวมหลักพยานหลักฐานให้กับศาลในเบื้องต้นแล้วศาลจะทำการสอบสวนจัดชุดสอบสวนขึ้นมาเองตอนนี้เป็นอำนาจของปปช ข้าราชการกระทำความผิดปุ๊บจะต้องส่งให้ปปชทำการไต่สวนพอส่งปปชทำการไต่สวนแล้วต้องส่งฟ้องที่ศาลอาญาส่งอัยการและส่งฟ้องที่ศาลอาญาทุจริต ที่ผ่านมาตัวแบบผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ สมัยก่อนคดีหวยสามสิบล้านมีการไป แจ้งความดำเนินคดีนะครูปรีชาผู้การสุทธิ ประพฤติมิชอบแล้วร้องศาลอาญา ปรากฏว่าศาลอาญายกฟ้องเพราะฟ้องศาลผิดจำได้ไหม ผมบอกอันเนี้ยคดีเนี้ยดูตัวอย่างแล้วคดีนี้จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วคดีเนี้ยจะต้องมาที่ศาลอาญาทุจริตคดีผู้กำกับโจ้ก็กลับมาจริงๆและคดีหวยสามสิบล้านก็ให้ตำรวจกองปราบปรามคือปปชให้ตำรวจกองปราบปรามทำการสอบสวนเรื่องนี้และต่อมา ตำรวจกองปราบปรามก็ส่งให้อัยการพอส่งอัยการอัยการสั่งไม่ฟ้องไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอในคดีหวยสามสิบล้าน คดีนั้นก็จบไป แต่คดีผู้กำกับโจ้เนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยถ้าตำรวจฆ่าคนตายข้าราชการฆ่าคนตายจะต้องส่งไปไหนส่งไปศาลอาญา นะครับแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมามีศาลอาญาทุจริตข้าราชการกระทำความผิดจะต้องส่งศาลอาญาทุจริต นะครับประพฤติมิชอบ สำหรับคดีนครสวรรค์ มีท้องที่อยู่ที่ภาคหกต้องส่งไปที่ภาคหกปปชต้อง ส่งเรื่องนะครับไปให้กองปราบดำเนินการคือย้ายจากท้องที่ตำรวจท้องที่ไปให้กองปราบดำเนินการเป็นอำนาจของปปช พอสอบเสร็จเรียบร้อยก็ต้องมาส่งที่ปปชและก็ไปส่งที่ศาลอาญาทุจริตอีกทีหนึ่งตอนนี้การฝากขังจึงไปอยู่ที่ศาลอาญาทุจริตไม่ใช่ ตอนแรกผิดนะบอกโอ้เดินผิดเดี๋ยวคดีนี้มันจะพลิกเป็นไงฮะ ต้องมาที่ศาลอาญาทุจริตฝากขังต้องไปฝากขังศาลอาญาทุจริตคดีเนี่ยตำรวจเดินผิดนะแต่แรกนะฮะไปฟ้องศาลอาญาไปฝากขังที่ศาลอาญามันต้องไปฝากขังที่ศาลอาญาทุจริต นะครับเพราะเป็นข้าราชการตามมาตราหนึ่งสี่เก้า นะตอนนี้ก็กลับมาแล้วมาถูกลายแล้วมาถูกลายเห็นไหมคดีมันพลิกเห็นไหมดูแล้วแบบคดีมันพลิกบางคนตั้งคำถามกับผมอีก เฮ้ยมาคดีศาลอาญาทุจริตได้ไงมันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริต ไม่ใช่นะฮะ ข้าราชการเนี่ยเมื่อกระทำความผิดประพฤติมิชอบนะ ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งสี่เก้ามันมีกฎหมายปปชอยู่ที่เขาเขียนขึ้นมาใหม่ เพื่อครอบคลุมการทำงานของศาลอาญาทุจริต มาตราหนึ่งสี่เก้านะโอ้ยโทษไม่มี มีไม่หนักอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะ คดี ฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ย จำคุกก็โดยส่วนใหญ่ก็ไม่เกินยี่สิบปีนะครับสำหรับ ศาลปกติหรือศาลอาญาปกติสำหรับคนฆ่ากันเองเนี่ย นะพลเรือนฆ่ากันเองแต่ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยพอเข้าศาลอาญาทุจริตเนี่ย หนักกว่าเดิมเป็นสามเท่านะ โทษสูงสุดประหารชีวิตเลยนะไม่มีโทษต่ำสุดคือโทษประหารชีวิตเลยนะ นั่นหมายความว่าไอ้มาตราหนึ่งสี่เก้าเนี่ยมันมีความรุนแรงสูงนะเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังมาตราหนึ่งสี่เก้าเคยอ่านให้ฟังแล้วรอบหนึ่งนะครับ มาตราหนึ่งสี่เก้านะครับ มาตราหนึ่งสี่เก้าของกฎหมายปปชนะฮะ สี่เก้าเนี่ยอ่านให้ฟังนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาตราหนึ่งสี่เก้า นะครับ ของปปชนะครับ น่าสนใจเพราะว่าอะไรเรา คือเวลารู้รู้ให้จริงรู้ให้ครบ นะครับ คือมาตราหนึ่งสี่เก้าเนี่ยหนักนะฮะ มาตราหนึ่งสี่เก้าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานนะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาลเรียกรับหรือยอมรับสินทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบหรือกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่า นั้นจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะเห็นไหมฮะ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือประหารชีวิตนะครับเดี๋ยวไปดูมาตราหนึ่งห้าเจ็ดฮะ มาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะฮะเอากัน แม่นๆไปเลยนะ มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ หนึ่ง ห้าเจ็ดนะ พอมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันต่างกันนะที่ยิ่งลักษณ์โดนเนี่ยนะครับ ซึ่งตำรวจจะปกติคดีเนี่ยเขาจะฟ้องคู่กันไหมไปสองข้อกล่าวหาฆ่าคนอื่นผู้ตายโดยเจตนาจะไปฟ้องศาลอาญาทุจริต มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะ มันจะเป็นบอกว่า เดี๋ยวนะมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะบอกว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับให้ผู้หนึ่งผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ บุคคลใดทำตำแหน่งหน้าที่ใดกระทำ กระทำการในตำแหน่งหน้าที่คือผู้กำกับโจ้ก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ แต่กระทำโดยนะไม่มีอำนาจแต่อ้างว่ามีอำนาจอันนี้ไม่เข้าข่ายในวรรคสอง นะครับสรุปสั้นๆว่าการปฏิบัติความตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกระทำในตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้ง นะครับในฐานะเจ้าพนักงานไม่ใช่การกระทำเป็นเรื่องส่วนตัวหรือนอกเหนือจากตำแหน่งหน้าที่ เมื่อกระทำความผิดตามตำแหน่งแล้วแม้ว่าจะถลำกระทำล้ำออกจากขอบเขตกฎหมายในตำแหน่งหน้าที่หรือกระทำโดยปราศจากอำนาจกฎหมายบัญญัติเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของบุคคลตำแหน่งนั้นก็ตามถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่อันผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมันจะคู่กันเลยหนึ่งสี่เก้ากับหนึ่งห้าเจ็ด นั่นหมายความว่า เวลาข้าราชการกระทำความผิดแล้ว นะครับไม่ว่าจะฆ่าคนตายไม่ฆ่าคนตายแล้วแต่ มันต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนต้องไปยื่นให้ปปชนะครับตำรวจต้องควบคุมตัวตามปกตินั่นแหละต้องไปยื่นให้ปปชพอยื่นให้ปปช เรียบร้อยนะครับปปชพิจารณาว่าอ่ะจะรับเป็นคดีเองทำการไต่สวนเองหรือมอบให้ตำรวจกองปราบหรือมอบให้ตำรวจท้องที่ดำเนินการสอบสวนแต่กรณีผู้กำกับโจ้เนี่ยเขามอบให้ตำรวจ กองปราบปรามเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนนะครับต่อแล้วก็นำมาสู่ปปชพอนำมาสู่ปปชเสร็จก็เข้าสู่อัยการแต่ในระหว่างนี้ผู้ต้องขังผู้ต้องหาทำยังไงเขาก็ฝากขังที่ศาลอาญาทุจริตอำนาจมาอยู่ที่ศาลอาญาทุจริตแต่คดีมันโยกมาแล้ว ตอนแรกเราเข้าใจกันโดยทั่วไปคนทั่วไปก็จะเข้าใจว่ามันจะเหมือนคดีข้าราชการปกติตอนนี้ปรากฏว่าคดีนี้ไปขึ้นศาลอาญานะตอนแรกนะมันขึ้นศาลอาญาผมบอกว่านี่ผิดละมันต้องมาศาลอาญาทุจริตตอนนี้เขากลับเวมาแล้ว คดีมันกำลังพลิกนะครับแต่ จากคดีดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งสี่เก้าตามกฎหมายของปปชเนี่ยคดีนี้หนักกว่านะอันนี้พูดถึงสองกรณีปฏิบัติหน้าที่เราไม่ชอบยังไม่มีเรื่องของฆ่าคนตายนะฆ่าคนตายต่างหากนะ บทลงโทษในคดีนี้เนี่ยพอมาเข้าศาลอาญาทุจริตมันหนักกว่าศาลอาญาปกตินะ นะครับคดีมันพลิกมันกลับมาเลยนั่นหมายความว่าหลักเลย เวลาเกิดเหตุอะไรที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการกระทำความผิดไปยิงผู้อื่นไปฆ่าผู้อื่นไปข่มขืนไปแล้วก็แต่ มันจะมาศาลอาญาทุจริตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมาหลังจากที่มีการตั้งศาลอาญาทุจริต นะครับเมื่อก่อน มันอยู่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง นะครับตอนนี้ย้ายมาแล้วคดีต่างๆย้ายมาที่ศาลอาญาทุจริตมีแบ่งตามภูมิภาคต่างๆนะครับเอาละนี่มาเล่าให้หุ้นส่วนฟังนะว่าตอนนี้บังเอิญมันฟลุกอ่ะมันย้ายมานะฮะก็เป็นข่าวขึ้นมาผมก็เล่ามามาเล่าให้ฟังว่า บางเรื่องเนี่ยสมัยนั้นผมจำได้ผมไปออกรายการโหนกระแส นะครับเถียงกันอัดกับอัจฉริยะผมบอกคดีหวยสามสิบล้านไปเอาผิดเขาไม่ได้มันต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวน นะครับมันจะไปเข้าศาลอาญาได้ไงทุกอย่างก็เป็นอย่างนั้นและคดีผู้กำกับโจ้ก็เหมือนกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้บอกโอ้ยตำรวจออกกองไม้จงไม้จับไม่ได้หรอก มันต้องมาที่ศาลอาญาทุจริตคดีครูปรีชาตอนนั้นไปบุกถึงโรงเรียนผู้ผู้กำกับไอ้ผู้การมีการออกหมายเรียกขึ้นมาให้มามอบตัวผมบอกศาลอาญาได้ไงมันต้องมาออกศาลอาญาทุจริตเขาฟ้องกลับขึ้นมาแล้วยุ่งเลย นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะเป็นเรื่องคดีกฎหมายใหม่ๆซึ่งตำรวจไทยก็ไม่ได้ศึกษามาศึกษาทีหลังก็เริ่มมีการปรับแต่ก็ดีขึ้นแหละนะแต่คดีนี้มันก็กลับพลิกมาทิศทางหนึ่งนะครับเป็นความรู้แลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สันติสุขคืนถิ่นฐาน ฝ่ากำแพงระหว่างใจ ไทยด้วยกัน จากสำนึกสู่เชื่อมั่นและศรัทธา ร้อยดวงใจไทยทั้งชาติประกาศก้อง เรียงถ้อยคำผ่านทำนองร้องบอกฟ้า ร่วมขับขานด้วยสำเนียงเสียงต้นกล้า มีความหมายเป็นสัญญาต่อแผ่นดิน จะอยู่ร่วมด้วยรักสามัคคี จะภักดีชาติศาสตร์กษัตริย์ไม่รู้สิ้น จะขอเป็นต้นกล้าแห่งความดีของแผ่นดิน ภายใต้พระบารมีองค์ภูมินทร์ ทุกพระองค์
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้คว หวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน